คู่ชิงที่2ในสาย
ตอนนี้พร้อม
C ครับ
เริ่ม
ใครชนะได้เป็นที่2 ในสายฮะใครแพ้กลับบ้านครับ
0-0 พนมวันได้แต้ม1-0 อุขวัญได้แต้ม
สักครู่นะครับ
1-5พนมวันได้แต้ม7-2 1-2พนมวันได้แต้ม1-3อุขวัญได้แต้ม2-3อุขวัญได้แต้ม7-2 3-5อุขวัญได้แต้ม3-4อุขวัญได้แต้ม3-5อุขวัญได้แต้ม
6 2
6-4 อีกคนได้แต้ม
ผมทับหวัง
7-4
แม่ครับพี่
อีกคนได้แต้ม
ไปกาบา
4-8
เร
อีกคนได้แต้ม
รัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยโตปโยตาปนสาเปตสา
5-8
สัจมุนีสมาทิโนนเตนะธรรมเมนะสมาธิ ธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหยังพุทธเสโตปริวัติเยสุติสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยโปสราอาตสตัง
อีกคนได้แต้ม 5-8
เนี่ย
ปสาสะจัตตาริเอตานิสุขานิโหตุเตกาทิไนยาสุกตาสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาปรานิสัมสังเอรัตนัง
แล้วกะว่า
ออก
ปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยโตปโยตาปนสาสัมเอมติกามิโนโพธมสัมสนาติเตปาติปาตาอมตังสุไมหารังคามุทานิพุติพุทธมานาอิธรรมสังเอรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขียาราชนวังนาติสัมภวันเนราชเมตายติเตภวาสมิงเตขีนวีกาอวิโรติสังฆาเมสัมปิเยราชยันปฏิโกอิมังสังเอรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโห
อีกคนได้แต้ม พร้อม 5-9 อีกคนได้แต้ม 7-6
ตุสะระติยมาตพุทธเรนยันตังสังฆัมปะอภิสเมตสาโกอุตัวสมุตัวจตุวโยจาตุปปุ
10 5
มาเนสันตุสโนจตุวโรจะอาป สาจังสวัสดิตันติตริโยจติปโคจะอัปสกาภุเรตุอนันุกิโนนัจโคตสมาจเรกิเยนวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโนวาเท
อีกคนได้แต้ม 11
โนโหตุสาเมตาตะภวันตุตาตาเยเกติปะนะบัวตาติสสาวาทาวนาวะอนวเสสาทีทาวาเยมหันตาวาปาติมาราสกาอนุกตุราสีทาวาเยจะอเทจะตัวเรวตาติอวิทัวเรหัวตาวาสัมภเวสีวาสาเมตาตะภวันตุสุตาตานะโลปราติเนตนาติมันเยตสาปริดาติ
5 อีกคนได้แต้ม 12 5 อีกคนได้แต้ม
สกาโลสตาปฏิกสัจจาจายปัญญาสวะสมิเตยมากายทานิยังตัวตัง
5-12
สาเรกตมตุรังเอวัสสาปภูเตสุตาสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาภรวัน
คะแนนได้แต้ม
ภาวะเยอปริมาณังตัวทังอโทสติริยันจะสัมภาทังอเวรังอตปาตังเตตังสรังนิเมโนวาจยะโนวาจาวตาสวิกตังมิโตเอตังสติงอเมธายะธรรมเมตังวิหารังสมาหุ
6-12 อู่ขวัญได้แต้ม
ปะคัมปะเมระวาทาสเนกตังปันโตกาเมสุวินายเมธังตังสาสุขปะสายยังสุนเรติ อาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมะนวันตานิสิริสปานิอธิริสิกาสตปัจจิอุตตาจาทิสระพุทโธสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตังอิโตหังนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะตังสัมมาสัมพุทธัสสะโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารถิสาธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสัมทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโภวิโย
อู่ขวัญได้เกม 6-14 คะแนนได้แต้ม 14-7 อู่ขวัญได้แต้ม 15-7 เกม เรือสลับ เปลี่ยนแดน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยันตังจัตตาริปุริสยุคานิอาภุริสโภคะระเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโย
ปอนดูคอมเมนต์อ่ะ
ทานินายโยอัญชริ
ดูพี่วุฒิเขาคอมเมนต์มา
อนุตตรังปุญญังเอตังโลกัสสะ ตินัตถิเมสรณังอันจังโพโทเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอันจังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่วุฒิประกันภัยครับ แข่งที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามวัดบ้านป้อมอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยฮะ เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อ บ้านป้อมโอเพ่นคัพครั้งที่ 1ครับ จัดในงานประเพณีทอดกฐินสามัคคีนะฮะ
คู่นะครับสักครู่
ในรุ่น ประเภทแบ็ค40คู่หน้าขาว1ตำแหน่งแล้วก็ได้ตัวติด1 ตำแหน่งนะครับ
นี้เราจะมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมให้ทั้ง3ตำแหน่งนะครับผม เล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกนะครับผม
คู่นี้เป็นการชิง ที่2ในสาย C ครับ ในเซตที่2แล้วนะฮะ กำลังจะแข่งในเซตที่2ครับในเซตแรกก็อู่ขวัญศรียนต์ครับเอาชนะไปได้แบบค่อนข้าง สบายใจนิดหน่อยนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงแล้วนะฮะว่าอู่ขวัญศรียนต์ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะฮะที่จะเข้าที่2ในสาย C ครับ ในสายนี้ที่1ในสายก็จะเป็นทีมของพี่อ้นซามูไรนะฮะ พี่อ้นสุภาพรักวงฤทธิ์ครับ เป็นที่1ในสาย C สายนี้อยู่นะครับ ก็จะเหลืออีกคู่เดียวแล้วฮะ อีกคู่เดียว ที่จะแย่งกันเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแล้ว จะเป็นการตัดเชือกในรอบ8เข้า4เลยนะครับจะกระชับมาแล้วฮะในรอบนี้ ช่วงนี้ก็อาจจะมี background เสียง
สำหรับการแข่งขันในเซตที่สอง
<laughs> ของทางวัดนะครับพระ
บุคคลส่งลงสนามครับ
กำลังเจริญพุทธมนต์เย็นฉลององค์กฐินอยู่นะฮะ ก็นี่แหละครับเป็นบรรยากาศบ้านๆภูธรนะครับ
ที่พร้อมเริ่ม 0-0
เริ่มเกมในเซตที่2นะครับ โอ้โห ขวัญศรียนต์ครับ ก็
นวาได้แต้ม
นำทีมโดยแบ็คเนี่ยนะเจ้าโจ๊กครับ จากอุตรดิตถ์ครับ
0-1 บุคคลได้แต้ม1 เท่า
แชร์แล้วครับ เสียงแทร็ก ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เสียงแทรกติดลิขสิทธิ์เหรอ
บุคคลได้แต้ม
<laughs> หมายถึงบทสวดใช่ไหม <laughs> บทสวดติดลิขสิทธิ์นะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะผมจะแจ้งอย่างนี้นะครับว่าบางครั้ง
1
เวลาไปถ่ายทอดสดครับถ้าในบริเวณงานมีการเปิดเสียงที่
1 2
มีเสียงที่เป็น เสียงเพลงหรือว่าเสียงดนตรีที่ติดลิขสิทธิ์นะครับบางครั้งเฟซบุ๊กนี่จะตัดการถ่ายทอดสดผมเลยนะฮะ
บุคคลได้แต้ม 1
ก็ต้องลุ้นอยู่นะครับงานบางวัดก็ลุ้นว่าอย่าไปเปิด
3
อย่าให้เพลงที่มีลิขสิทธิ์แทรกเข้ามาในระหว่างถ่ายทอดสดนะฮะ
พนมหวังได้แต้ม 2 3บุคคลได้แต้ม7-2 4-2
เดี๋ยว ในรอบ8ทีม
อุควันได้แต้ม
ถ้าตอนนี้ในทางฝ่ายจัดนะครับก็คือใช้ระบบการแข่งขัน ในรอบ 8 จะใช้ที่1ในสาย
5-2
ที่1ในสายเป็นตัวยืนนะครับเป็นทีมยืนแล้วใช้ที่2ในแต่ละสายมาจับฉลากว่า จะเจอที่1ในสายไหนนะครับ
อุควันได้แต้ม
ชี้แจงทำความเข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
6-2 อุควันได้แต้ม7-2
ขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ยัง
2-7
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อยู่ต่อเนื่องครับแล้วก็ขอบคุณพิเศษอีกท่านหนึ่งก็คือน้องแจ็คครับ น้องแจ็คซึ่งปัจจุบันนี้ไปทำงานอยู่ที่
อุควันได้แต้ม
ไต้หวันนะฮะก็ยังติดตามรับชมแล้วก็แชร์ให้แทบทุกครั้ง ก็สัญญารับปากไว้นะครับถ้ากลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะดูเสื้อกีฬาให้นะครับ
2-3 อุควันได้แต้ม
ส่วนการจับแจกรางวัล ในโอกาสต่อไปอย่างไรก็จะพยายามแจ้งให้ทราบนะครับว่า
8-5
จะแจกแบบไหนอย่างไรนะฮะก็ติดตามกันอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ
พนมวานได้แต้ม
ฝากนิดนึงนะฮะฝากพี่ๆน้องนิดนึงครับ
9-3พนมวานได้แต้ม9-4พนมวานได้แต้ม9-5
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-5ครับ เดี๋ยวผม
อุควันได้แต้ม 8-2
จะขออนุญาตพี่ๆน้องๆนะครับ หลังจากจบคู่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอหยุดถ่ายทอดสดไว้
5-4
สักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมา พบกันใหม่ในรอบ8ครับในรอบ8เข้า4นะครับ
พนมวานได้แต้ม
แล้วก็ยาวเลยนะฮะรอบ8เข้า4ยาวถึงคู่ชิงเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอจบจากคู่นี้เดี๋ยวขอพัก
6 6
โทรศัพท์สักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะร้อนเกินไปครับกลัวนะครับกลัวแล้วก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวพี่น้องพอชมในรอบลึกไปแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหา
อู่ขวัญได้แต้ม
โทรศัพท์ร้อนแล้วมันตัดสัญญาณอะไรเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวขอ พักโทรศัพท์ครับหลังจากจบคู่นี้นะครับ
6-11
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรอบ8เข้า4แล้วรอบรองรอบชิงเลยครับ
พนมวานได้แต้ม11-7
แต้มอยู่ที่ 11.7 ครับอู่ขวัญศรียนต์ฮะเสิร์ฟไปเบาๆครับบ้านป้อมจับชงล้นมาเอาละครับ เหมือน อู่ขวัญศรียนต์จะเล่นแบบสบายๆเหมือนคุมเกมนะฮะ
อู่ขวัญได้แต้ม
เล่นแบบสบายๆเหมือนคุณคุมเกมนะฮะเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้าง
12-7
ที่2ในสายชัวร์แล้วครับโอ้โหลูกนี้
อู่ขวัญได้แต้ม
โจ๊กเสิร์ฟ วัดเรียบร้อยแล้วครับ
13-7
13.7 ไปแล้วฮะ โจ๊กบอกขอจบไวๆครับ
อู่ขวัญได้แต้ม
ขึ้นแท่นฮะเรียบร้อยครับอู่ขวัญศรียนต์
เปลี่ยนแต้มเป็นเกม 7-14
เอาละฮะดูดิครับอู่ขวัญศรียนต์เล่นสบายๆแล้วฮะเรียบร้อยครับ
อู่ขวัญได้แต้ม 15-10ทีมนักกีฬาสนาม
จบเกมฮะในรอบคู่ชิงที่2 ในสาย
ผลการแข่งขันในเซตที่2 อู่ขวัญชนะด้วยคะแนน
C ครับ อู่ขวัญศรียนต์ เอาชนะทีมบ้านป้อมไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 เซตฮะ
15-10สรุปผลการแข่งขันอู่ขวัญชนะ 2-0 เซต